ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนักลงทุนผู้ที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกๆท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ กลับมาอยู่กับบังมีนนะบังมีนก็มีทีเด็ดสกอร์สูงนะครับ1ตัวที่จะให้ทุกท่านเลือกพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับสำหรับหน้า YouTube มีให้ทุกท่านเพียงวันละ1ตัวเท่านั้นนะท่านใดที่ต้องการเพิ่มเติม ต้องการทีเด็ดมากกว่า1ตัว หรือต้องการตัวแก้เผื่อหน้า YouTube ตายนะครับ แนะนำให้ไปเอาในกลุ่มนะวิธีเข้ากลุ่มก็ Line ID แปะไว้ให้แล้วนะทางด้านซ้ายมือมุมบน BANGMEEN 69 นะครับบังมีน69 แอดไลน์แล้วทักมาสอบถามบังมีนได้เลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะเดี๋ยวบังมีนจะบอกให้นะว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับรับรองว่าง่ายมากๆสำหรับวิธีเข้ากลุ่มนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นขอไปสรุปผลบอลกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับทีเด็ดของค่ำคืนนี้สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะผู้ที่บังมีนให้ทุกท่านได้เลือกลงทุนไปเป็นคู่ระหว่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้บังมีนให้ใส่สกอร์สูงเต็มเกม ไปที่เรทราคา2ลูกครึ่งควบ3ผลปรากฏว่านะครับจบเกม 90 นาทีนะครับ เป็นทางฝั่งไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสามารถเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปได้5-2นะครับผลรวมประตู7ลูกด้วยกันนะครับกินเต็มกันไปนะครับกินเต็มกันแต่ครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกก็ยิงกัน4ลูกแล้วนะครับบังมีนให้เล่นที่2ครึ่งควบ3นะ กินเต็มๆกันแต่ครึ่งแรกนะครับนอนไวนะครับนอนไวแต่ได้ตังค์นะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมายินดีด้วยนะครับยินดีกับทุกท่านที่ตามทีเด็ดสกอร์สูงของบังมีนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งตัวที่จะมาให้ทุกท่านพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้บังมีนมองไปที่บอลตุรกีซูเปอร์ลีกนะครับ คู่ที่บังมีนมองไว้เป็นคู่ระหว่างชีวาสปอร์นะครับชีวาสปอร์เจอกับกาลาตาสลายนะครับคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ ตามเรทราคาเลยนะครับเรทราคาเรทแรกเปิดมาอยู่ที่ปปนะครับปัจจุบันขยับไหลลงไปอยู่ที่เสมอนะครับก็ถ้าตามเรทนี้เหมือนที่บังมีนเคยบอกมันเป็นอีกเรททางเลือกหนึ่งที่น่าลงทุนในส่วนของสกอร์สูงนะครับเพราะบังมีนเชื่อว่า เป็นเรทที่มองง่ายคำนวณค่อนข้างง่ายดูตัวเลขแล้วดูค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งก็คือนะครับคือถ้าเกิดเรทละที่เปิดมาต่อรองเปิดมาไม่เกินปปหรือครึ่งลูกนะครับสกอร์สูงมักจะเปิดมาไม่สูงมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นอีกเรททางเลือกหนึ่งที่น่าลงทุนเป็นอย่างยิ่งสำหรับในส่วนของสกอร์สูงนะครับแล้วก็กาลาตาสลายกับชีวาสปอร์ก็ในลีกของตัวเองเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะยิงได้เป็นกอบเป็นกำอยู่พอสมควรนะครับบังมีนจึงเลือกตัวนี้มาให้ทุกท่านพิจารณานำไปลงทุนกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับในส่วนของสกอร์สูงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ เบ็ด365กันเลยนะครับมาดูกันที่ตัวเลขหน้าเบ็ด365นะครับเว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปนะครับอย่างเบ็ด365เปิดเรทราคา Asian Handicap นะครับเรทแรกเปิดมาอยู่ที่ปปปัจจุบันขยับไหลลงไปเหลืออยู่ที่เสมอนะครับเป็นเรทเดียวกับที่เปิดมาหน้าบ้านผลบอลเลยนะครับในส่วนของสกอร์สูงนะครับเหมือนที่บังมินแจ้งไปนะครับเรทวันนี้เปิดมาแค่2ลูกครึ่งเท่านั้นนะครับเปิดมาแค่2ลูกครึ่งเท่านั้นถ้าเอา2ตัวนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับนี่บังมินโยงลูกศรให้แล้วนะครับชี้ให้ดูแล้ว เอา2เรทนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ มีโอกาสที่จะออกสกอร์สูงนะเพราะว่าเรทสกอร์สูงวันนี้นะครับไปแตะเพดานอยู่ฝั่งสกอร์สูงแล้วนะครับเรทเสมอเรทปปนะครับสกอร์สูงไม่ควรจะเปิดมาอย่างน้อย2ลูกนะครับแต่ไม่ควรจะเกิน2ลูกครึ่งนะครับวันนี้ ทางเบส365นะเว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปเปิดมาที่เรท2ลูกครึ่งพอดีนะครับคือเรทสูงสุดเรทมาตรฐานสูงสุดของ สกอร์สูงเลยนะครับมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปถึง2ครึ่งควบ3ด้วยซ้ำไปนะครับ บังมินมองว่านะครับมีโอกาสที่จะออกสกอร์สูงนะบังมินเชื่อว่าทั้ง2ทีมยิงรวมกันถึง3ลูกแน่นอนนะครับ ยิงรวมกันถึง3ลูกแน่นอนระหว่างคู่ระหว่างชีวาสปอร์กับกาลาตาสลายนะครับเพราะอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่สถิตินะครับไปดูที่สถิติ head to head ของทั้ง2ทีมที่เคยเจอกันมา5เกมหลังสุดเลยนะครับแต่ถ้าอ่านตามตัวเลขก็คือค่อนข้างที่จะไปแตะเพดานสกอร์สูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บังมินจึงเลือกหยิบจับตัวนี้มาให้ทุกท่านพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สถิติของทั้ง2ทีมนะครับมาดูที่ head to head นะครับ5เกมหลังสุดนะครับสกอร์สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งนะครับ สกอร์สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่ง5เกมหลังสุดออกสกอร์สูงทั้ง5เกมนะครับยิงกัน4เม็ดนะครับ3เม็ด4เม็ด5เม็ด7เม็ดนะครับ ยิงกันสูงทุกเกมที่เจอกันนะครับไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือนไม่ว่าจะกาลาจะเป็นทีมเหย้าหรือจะเป็นทีมเยือนชีวาสปอร์จะเป็นทีมเหย้าหรือจะเป็นทีมเยือนนะครับทั้ง2ทีมทั้งเหย้าทั้งเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำไม่มีนัดไหนเลยนะครับที่ยิงประตูไม่ได้สำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บังมีนจึงเชื่อว่าบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกสกอร์สูงนะครับ บังมีจึงเลือกหยิบจับตัวนี้บอลคู่นี้มาให้ทุกท่านได้เลือกลงทุนในส่วนของสกอร์สูงสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้างานครับหน้างานเปิดเรทอะไรมาบ้างนะครับวันนี้หน้างานเปิดเรทมา ไหนเอ่ยนี่เจอแล้วนะครับชีวาสปอร์เจอกับกาลาตาสลายนะครับ เปิดมาด้วยกัน3เรทนะครับในส่วนของสกอร์สูงมีเรท2ลูกครึ่งจ่ายน้ำแดง 0.95 นะครับ2ควบ2ครึ่งจ่ายน้ำดำ 0.78 นะครับแล้วก็2ครึ่งควบ3จ่ายน้ำแดง 0.74 นะครับวันนี้บังมีนมีเรทในใจแล้วนะครับวันนี้เอาแบบเต็มๆกินกันเต็มๆไปเลยเพราะบังมีนเชื่อว่า3เม็ดมีแน่นอนนะครับทั้ง2ทีมน่าจะยิงกันถึง3ลูกแน่นอนวันนี้ให้ใส่สกอร์สูงคู่ระหว่างชีวาสปอร์กับกาลาตาสลายนะครับตีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วใส่สกอร์สูงเต็มเกมไปที่เรทราคา2ลูกครึ่งนะครับนี่ ตีกรอบสี่เหลี่ยมให้แล้วนะครับให้ใส่สกอร์สูงเต็มเกมคู่ระหว่างชีวาสปอร์กับกาลาตาสลายไปที่เรทราคา2ลูกครึ่งนะครับใครชอบก็ตามนะใครขัดก็สวนไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดความเสี่ยงกับตัวท่านเอง ท่านสามารถไปคัดไปคิดเล่นเองได้เลยนะครับบอลมีเยอะแยะบอลมีหลายร้อยตัวอยู่วันนี้นะครับแต่ถ้าท่านขี้เกียจคัดขี้เกียจคิดนะครับตัวบังมีนเองและทีมงานนะบังมีนมีทีมงานนะครับ คอยคัดคอยคิดแทนท่านนะครับท่านไม่ต้องไปปวดหัวคัดคิดนะครับท่านมีหน้าที่แค่ เลือกหยิบจับนำไปลงทุนเท่านั้นเองนะครับแนะนำให้ไปเอาในกลุ่มนะครับวิธีเข้ากลุ่มก็ตาม LINE ID ที่บังมีนแปะไว้ให้ทางด้านซ้ายมือมุมบนนะ BANGMEEN 69นะครับบังมีน69 แอดไลน์แล้วทักมาสอบถามบังมีนได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวบังมีนจะบอกให้ว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับรับรองว่าง่ายมากๆสำหรับวิธีเข้ากลุ่มนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบังมีนทีเด็ดบอลช่องนี้ไว้ด้วยนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทีเด็ดโดนๆที่บังมีนจะเอามาลงให้ทุกท่านได้รับชมทุกวันวันละ1คลิปเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนกับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าบังมีนจะมาสรุปผลให้ทุกท่านได้รับชมอีกครั้งนะครับว่าผลประกอบการค่ำคืนนี้ของเราจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้บังมีนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม